เข้าไปช่องเฟซบุ๊กของคันก็ได้นะจ๊ะ โอ้สะออนขา ช่อนี้ ขาแม่จ้ะงามๆ เห็ดก็ยังดอกน้อยๆอยู่เด้อค่ะแถวบ้านคัน ดอกน้อยๆอยู่นะคะดอกตะมุตะมิ ก็หลาย นี่จ้ะ หัวกะมาจ้ะนี่ ฝนมันหัวกระตกจ้ะ ตกแล้วกัน คันก็ออกมาเก็บนี่แม่จ้ะ ค่ะ มันก็เลยเป็นแบบ อมๆน้ำแน่จักหน่อยจ้ะ เอาจ้ะเห็ดมันหัวก็ออกเลยจ้ะมันบ่ทันได้ ออกหลายเลยนะจ้ะ นี่งามงาม อึบ คิดว่าบ่มีคนมาเก็บดอกจ้ะแต่ว่าสิเป็น ฮอยสัตว์กินคิดว่าที่มันเป็นแบบ ลมๆหรือ หยังซี้นะจ๊ะสิเป็นกวางแทะ คิดว่านะคะ ก็จ้ะ เห็นบ่ค่ะนะคะบ่ค่ะ เขาก็ยังดอกน้อยๆอยู่เด้อค่ะตรงเนินนี่แหละค่ะที่คันเคยมาเก็บนะคะ ต้องรอประมาณ สองถึงสามมื้อนะจ๊ะรอให้เขานั่นก่อน แต่ว่าอากาศ มันก็ฝนตกตลอดเนาะจ้ะเนาะ ขนาดเว้นไว้สองสามอาทิตย์แล้วเด้นะจ๊ะ เฮ็ดอันนี้ นะจ๊ะยังดอกน้อยๆอยู่ค่ะนี่ เบิ่งนี่จ้ะ นี่ อันสิให้เบิ่ง นี่นะจ๊ะ แต่ค่อยๆ แค่จ้ะ พี่ มาค่ะ เป็นตาสะอ่อน อืม ดอกเขากำลังเริ่ม ตรงนี้คือสิเริ่มบานแล้ว นะจ๊ะ มาค่ะ พูน พูนค่ะ เดี๋ยวคันเก็บก่อนค่ะบัดนี้ค่ะ เก็บก่อน อยู่ไกลถนนก็สิได้ยินเสียงรถแน่เด้อค่ะ หัก หักหัก มาเก็บตกกับฝนกระตก ตกเมื่อเช้านี่จ้ะ สิตัดออกเอา ก็สิได้เลือกอีกคือเก่าล่ะจ้ะ หนาว เย็นมือ มันเริ่มหนาวเห็นไหมจ้ะแล้ววันนี้ เอ่อ เฮาก็ยังปรับ ร่างกายก็ยังปรับบ่ทันได้ได้เห็นไหมจ้ะ ก็เลยรู้สึกว่าหนาวหลายหลาย ช่วงนี้ โอ้ย โอ้ย ออกมาเบิด บ่อยากเอาเขาออกมาเบิด ให้เขาเป็นเชื้อ ถ้าไปสนใจนะคะ ทักขันเข้ามาได้เด้อจ้ะ แล้วขันส่งให้ค่ะ เข้าไปช่องเฟซบุ๊กของคันก็ได้นะจ๊ะ เห็ดตากแห้ง คันเก็บ แต่ปีกายนี่ก็ ก็ยังค่ะ ก็แนวกินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ กินผู้เดียวแล้วบัดนี้กัน ก็เก็บหลายๆจั่งซี้แหมจ้ะ ยามมาเห็นแล้วมันก็สะออนนะจ๊ะ ตอนแรกก็ว่าสิเก็บบ่หลาย เก็บไปเก็บมา มันก็ได้หลายซั้นแหล้วค่ะบัดนี้ อันนี้ก็ คิดว่า อุ๊ย เก็บไว้ คาเทีย เอฟ ซี อยาก ชิมอยากหยังไปซั้นล่ะค่ะบัดนี้ มันก็เลยเป็นอันว่าเก็บหลายเพื่อ ทุกคนนะจ๊ะ อือ เป็นตาสะออนค่ะ เก็บกองไว้ก่อนจ้ะ ก็สิตัดขาไปพร้อมโลด จั่งค่อยบ่ได้ไปตัดขาอยู่บ้าน ว่าจักหน่อยก็สิได้ไปรับลูกหั้นแหม ก็สิได้ รับลูกแล้วก็ ก็สิได้มีเวลาให้เขาน่ะนะจ้ะ ปีกายนี่ฉันมาเก็บ คันตัดขาช่วงพู้นค่ะ ดึกดึกพู้นเด้อค่ะ สี่ทุ่มห้าทุ่มก็ตัดขาบ่แล้ว เก็บแล้วบัดนี้อั่น บ่ได้ตัดขาพร้อมแหมจ้ะ มันหลายแหม สั่วสิพาลูกนอนเนาะจ้ะเนาะ สั่วสิแล้วธุระ อืมเดี๋ยวจ้ะพี่พี่ ในเดือนพฤศจิกา พฤศจิกาแล้วค่ะ เอาหมองนี้ก่อน คันว่าปีนี้มันมาเร็วเด้อค่ะเห็ดอันนี้หรือจั่งใด แต่ว่าปีกายนี่มันก็เก็บเดือนพฤศจิกา ฮอดธันวาพู้นล่ะวะค่ะ ดอกนี้คือดอกใหญ่งามแท้ ค่ะ ตั้งแต่พันคันเก็บเห็ด เป็น รู้จักเห็ดกินได้ บ่ซื้อจักเที่ยค่ะเห็ด ในอั่น ซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหมจ้ะ ว่ามีเห็ดกินตลอด ตากแห้งแหน่ เห็ดแช่แข็งแหน่จั่งซี้นะจ้ะ ก็กินตามที่เห็ดเราเก็บ มันออกอยู่ในนี้ ไม่เอา นี่จ้ะ ประมาณ ค่อนๆตะกร้าค่ะ ตัดขาออกแล้วมันก็งามเนาะจ้ะเนาะ นี่เลี้ยงอุ้ยหุยอยู่ค่ะ นี่ นี่ ไปละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ใครสนใจเห็ดตากแห้งเนาะค่ะ ก็ทักคันเข้ามาได้เด้อค่ะ เดี๋ยวคันส่งให้ค่ะ อยู่เยอรมันก็ได้ อยู่ไทยก็ได้นะคะ เดี๋ยวส่งให้นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย
ยังคงจำทุกช่วงเวลา ใบข้าวผืนฟ้า ท้องนาวัยเด็ก